สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเช่นเคยนะคะ และก่อนที่จะรับฟังข่าวก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์และ1การติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันทุกวันค่ะ สถานการณ์อุทกภัยปี 2564 จากอิทธิพลพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ ซึ่งเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมเข้าปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งตั้งแต่ 23 กันยายนจนถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2564 ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน มีน้ำป่าไหลหลากท่วมในพื้นที่ 32 จังหวัด รวมแล้ว 205 อำเภอ 1,100 ตำบล 7,489 หมู่บ้าน 1 เขตเทศบาลนะคะ ประชาชนได้รับผลกระทบ 2.86 แสนครัวเรือน ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร เลย ขอนแก่น ชัยภูมิ ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี และนครปฐมนะคะ เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2564 นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ปัจจุบันสถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายแล้วใน 14 จังหวัดคือ จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก บุรีรัมย์ นครปฐม ยโสธร สุรินทร์ เลย ศรีสะเกษ สระแก้ว จันทบุรี ปราจีนบุรี และกำแพงเพชร อย่างไรก็ตามนะคะ ยังคงมีน้ำท่วมในพื้นที่ 18 จังหวัดรวมแล้ว 80 อำเภอ 447 ตำบล 2,385 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ 1.04 แสนครัวเรือนนะคะ ได้แก่ จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา และปทุมธานีนะคะ เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2564 นายนิพนธ์ บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าสำหรับการพิจารณาจ่ายเงินเยียวยาทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและนายอำเภอจะร่วมกันทำการสำรวจว่าในพื้นที่ที่ดูแลมีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมจำนวนเท่าไหร่นะคะและได้รับผลกระทบในลักษณะใดบ้างแล้วนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอค่ะ เมื่อกชพอ.เห็นชอบก็เสนอไปยังที่ประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเพื่อพิจารณาอนุมัติและดำเนินการเบิกจ่ายเงินเยียวยาเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อไปนะคะซึ่งหลังจากกชพจ.อนุมัติขั้นตอนในการเบิกจ่ายตลอดจนการจ่ายเงินเยียวยาให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยจะใช้เวลาเพียง 3-4 วันเท่านั้นนะคะ ด้านการดำรงชีพนะคะให้ดำเนินการช่วยเหลือเป็นสิ่งของหรือจ่ายเป็นเงินโดยคำนึงถึงสภาพและเหตุการณ์ตามความเหมาะสมนะคะ ข้อที่1นะคะค่าอาหารจัดเลี้ยงวันละไม่เกิน3มื้อมื้อละไม่เกิน50บาทต่อคนค่ะ 2. ค่าถุงยังชีพชุดละไม่เกิน700บาทต่อคนค่ะ 3. ค่าจัดซื้อหรือจัดหาน้ำสำหรับบริโภคและใช้สอยในที่อยู่อาศัยเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นจนกว่าเหตุการณ์ประสบภัยพิบัติจะเข้าสู่สภาวะปกตินะคะ 4. ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพเบื้องต้นกรณีที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายทั้งหลังนะคะเท่าที่จ่ายจริงครอบครัวละไม่เกิน 3,800 บาทนะคะข้อที่5นะคะค่าวัตถุซ่อมแซมที่อยู่อาศัยประจำซึ่งผู้ประสบภัยพิบัติเป็นเจ้าของที่ได้รับความเสียหายเท่าที่จ่ายจริงหลังละไม่เกิน 49,500 บาทนะคะ ข้อที่6นะคะค่าวัตถุซ่อมแซมหรือสร้างยุ้งข้าวโรงเรือนสำหรับเก็บพืชผลและคอกสัตว์ที่ได้รับความเสียหายเท่าที่จ่ายจริงครอบครัวละไม่เกิน 5,700 บาทนะคะข้อที่7กรณีผู้ที่ประสบภัยพิบัติเช่าบ้านเรือนของผู้อื่นและบ้านเช่าเสียหายจากภัยพิบัติทั้งหลังหรือเสียหายบางส่วนจนอยู่อาศัยไม่ได้ให้ช่วยเหลือเป็นค่าเช่าบ้านแก่ผู้ประสบภัยพิบัติเท่าที่จ่ายจริงในอัตราครอบครัวละไม่เกินเดือนละ 1,800 บาทเป็นเวลาไม่เกิน2เดือนนะคะ ข้อที่8ค่ะค่าดัดแปลงสถานที่สำหรับเป็นที่พักชั่วคราวเท่าที่จ่ายจริงครอบครัวละไม่เกิน 2,500 บาทหรือค่าผ้าใบหรือผ้าพลาสติกหรือวัสดุอื่นๆสำหรับกันแดดกันฝนเท่าที่จ่ายจริงครอบครัวละไม่เกิน 1,000 บาทค่ะ ข้อที่9นะคะค่าใช้จ่ายที่ส่วนราชการจัดหาสาธารณูปโภคในที่พักชั่วคราวนะคะ ข้อที่ 10 นะคะ ค่าเครื่องนุ่งห่มที่ได้รับความเสียหาย และไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก หรือมีความจำเป็นต้องใช้ในการดำรงชีพ กรณีไม่มีเครื่องนุ่งห่มในการดำรงชีพ ขณะเกิดภัย รายละไม่เกิน 1,100 บาทนะคะ ข้อที่ 11 ค่ะ ค่าเครื่องมือประกอบอาชีพ และหรือเงินทุนสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติที่เป็นอาชีพหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวของผู้ประสบภัยพิบัติเท่าที่จ่ายจริง ครอบครัวละไม่เกิน 11,400 บาทนะคะ ข้อที่ 12 ค่าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะ กรณีบาดเจ็บสาหัสที่ต้องรักษาในสถานพยาบาลติดต่อกัน ตั้งแต่ 3 วันขึ้นไปให้จ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น เป็นเงินจำนวน 4,000 บาทนะคะ กรณีบาดเจ็บจนถึงขั้นพิการไม่สามารถประกอบอาชีพตามปกติได้ ให้ช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นเงินจำนวน 13,300 บาทค่ะ กรณีภัยพิบัติที่เป็นสาธารณภัยขนาดใหญ่ หรือรุนแรงเป็นที่สะเทือนขวัญของประชาชนทั่วไป ให้จ่ายเงินและหรือสิ่งของปลอบขวัญผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่รักษาตัวในสถานพยาบาล รายละไม่เกิน 2,300 บาทค่ะ ข้อที่ 13 นะคะ ค่าจัดการศพผู้เสียชีวิตรายละไม่เกิน 29,700 บาท และในกรณีผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตเป็นหัวหน้าครอบครัว หรือเป็นผู้หารายได้เลี้ยงดูครอบครัว ให้พิจารณาช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ครอบครัวอีกไม่เกิน 29,700 บาทค่ะ ข้อที่ 14 นะคะ กรณีอากาศหนาวจัดผิดปกติ มีอุณหภูมิต่ำกว่า 8 องศาเซลเซียส และมีช่วงเวลาอากาศหนาว ยาวนานติดต่อกันเกิน 3 วัน ให้จ่ายค่าจัดซื้อเครื่องกันหนาว สงเคราะห์ประชาชนได้เท่าที่จ่ายจริง คนละไม่เกิน 300 บาท ทั้งนี้จังหวัดหนึ่งไม่เกินงบประมาณปีละ 1,200,000 บาทนะคะ ข้อที่ 15 นะคะ ค่าเครื่องครัวและอุปกรณ์ในการประกอบอาหารที่สูญหายหรือได้รับความเสียหาย และไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก เท่าที่จ่ายจริง ครอบครัวละไม่เกิน 3,500 บาทนะคะ ข้อที่ 16 ค่ะ ค่าเครื่องนอนนะคะที่สูญหายหรือได้รับความเสียหาย และไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก หรือมีความจำเป็นต้องใช้ในการดำรงชีพ กรณีไม่มีเครื่องนอนในการดำรงชีพขณะเกิดภัย เท่าที่จ่ายจริง คนละไม่เกิน 1,000 บาทค่ะ ด้านสังคมสงเคราะห์นะคะ ให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ โดยจัดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพระยะสั้น เฉพาะพื้นที่ประสบภัยพิบัติ แก่ผู้ประสบภัยเพื่อให้มีรายได้ เลี้ยงดูครอบครัวในภาวะวิกฤต โดยให้เบิกค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานดังนี้นะคะ คือ 1. ค่าใช้จ่ายสำหรับอุปกรณ์การฝึกอาชีพ เท่าที่จ่ายจริงคนละไม่เกิน 2,000 บาทค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ค่าใช้จ่ายตอบแทนวิทยากรวันละไม่เกิน 500 บาท ไม่เกิน 10 วันนะคะ ข้อที่ 3 ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานปฏิบัติการฝึกอบรม เท่าที่จ่ายจริง ภายในวงเงินไม่เกิน 10,000 บาทค่ะ ข้อที่ 4 เงินทุนประกอบอาชีพที่ได้รับการฝึกอบรมเท่าที่จ่ายจริง ครอบครัวละไม่เกิน 4,000 บาทนะคะ